ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้การเรียนการสอนแบบออนไซต์และการฝึกปฏิบัติทางห้องปฏิบัติการเป็นไปได้อย่างยากลำบาก จำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการเรียนรู้เป็นรูปแบบออนไลน์ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในสถานศึกษา ซึ่งการเรียนออนไลน์แบบบรรยายทั่วไปอาจยากต่อการจดจำ และอาจทำให้เกิดความเบื่อหน่าย และไม่สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ตลอดเวลา ดังนั้นผู้จัดทำซึ่งเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนแบบออนไลน์ที่มีรูปแบบที่น่าสนใจ จึงได้จัดทำแอนิเมชันผสมผสานการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ Simulation ร่วมกับโปรแกรม Augmented Reality หรือ AR เรื่องการพยาบาลผู้ป่วยระบบทางเดินอาหาร เป็นสื่อการเรียนรู้วิถีใหม่ ใส่ใจการดูแลผู้ป่วยระบบทางเดินอาหาร ผ่าน Simulation เพื่อใช้ในการเรียนรู้ในรายวิชา การพยาบาลผู้ใหญ่หนึ่ง ซึ่งแอนิเมชันจะปรากฏให้เห็นเป็นภาพการปฏิบัติทางการพยาบาลที่มีการเคลื่อนไหวที่ทันสมัย เพียงแค่นำโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต สแกนสื่อเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการพยาบาล เรื่องระบบทางเดินอาหาร ที่มีครบทั้งข้อวินิจฉัย ข้อมูลสนับสนุนวัตถุประสงค์ทางการพยาบาล เกณฑ์การประเมิน การพยาบาล และผลการประเมิน เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ จดจำเนื้อหาได้มากขึ้น อีกทั้งเป็นสื่อการเรียนการสอนที่กระตุ้นความสนใจ ทำให้เข้าใจง่ายได้เรียนรู้ทุกคน ทุกสถานที่ ทุกเวลา และสามารถเรียนรู้เพื่อเตรียมฝึกปฏิบัติในรายวิชา ปฏิบัติการพยาบาลผู้ใหญ่หนึ่งต่อไป ในส่วนของการเข้าสู่โปรแกรมนั้นสามารถทำได้อย่างง่ายดาย 1. เข้าแอป Play Store เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Artivive 2. กดค้นหาโดยพิมพ์คำว่า Artivive 3. หลังจากนั้นกดปุ่มติดตั้งและรอจนดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ 4. หลังจากติดตั้งแอปพลิเคชัน Artivive เสร็จสมบูรณ์ให้คลิกเข้าสู่โปรแกรม และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 หลังจากเข้าสู่โปรแกรมแล้วนำโปรแกรมส่งไปยัง สื่อ AR พาเรียนรู้ Simulation เอาอยู่ทั้งระบบทางเดินอาหาร จากที่ได้ทราบขั้นตอนการเข้าสู่โปรแกรมแล้ว ก็จะสามารถเรียนรู้สื่อแอนิเมชัน AR พาเรียนรู้ Simulation เอาอยู่ทั้งระบบทางเดินอาหารได้เลยค่ะ